สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ แปด กับ หนึ่ง เจ็ด กับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด หก แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด สาม แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ เนาะ หรือเพื่อนๆจะจับหันน้องใหม่ก็ได้เด้อ หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง เนาะ จับคู่ก็ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด แปด แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะ ระวังเฉพาะกิจ วี ไอ พี เด้อ แล้วก็พิเศษชอบมาเข้าเฉพาะกิจเด้อ ต่อไปพิเศษ หนึ่งกับสี่ สามกับหก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า นะ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ หก สี่ แปด นะ สาม หนึ่ง สี่ หก สาม สี่ สาม หนึ่ง หก แล้วก็หนึ่ง สี่ แปด จับคู่ก็หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สาม หก หก สาม สาม สี่ สี่ สาม หนึ่ง หก หก หนึ่ง เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปปกติ ห้ากับแปด หกกับเก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า แปด หก แปด เก้า หก ห้า แปด หก เก้า แปด หก แปด ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นเอาเด้อ ห้า แปด แปด ห้า หก เก้า เก้า หก หก แปด แปด หก ห้า เก้า เก้า ห้า เนาะ ต่อไป วี ไอ พี หกกับเก้า แปดกับหนึ่ง หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก แปด หก เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า หก เก้า แปด ห้า หก แปด สอง เก้า แปด หก แปด หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง สองแนวทางนี้มาเหมือนกันเด้อ ปกติกับ วี ไอ พี นี่นะ ปกติ วี ไอ พี แล้วก็เฉพาะกิจนะ พิเศษต่างจากเขาหน่อยเนาะ พิเศษจะแจกเขาหรือเปล่าไม่รู้นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ อย่าลืม แปดกับหนึ่ง เฉพาะกิจกับ วี ไอ พี มาเหมือนกันเนอะ หกกับเก้า พิเศษกับปกติ พิเศษกับ วี ไอ พี กับปกติเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะนี่ เน้นแปดหนึ่งหกตัวรองเนาะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ